เอาขึ้นมีเสียงพระ
ปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่
ไม่ยังล่ะ
นับเรียงตัวบุรุษ
นาตีกูคนลุกแล้ว
มาจากไหน
เอาขึ้นดูเอาเสียงขึ้นดู
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
เมื่อกี้มาอย่างนี้เลย
พระหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา
ปิดบอก วิทยุหรือเปล่า
พระหุนยโย
อันนั้นวิทยุ
เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับกาย
นั่นละ นั่น เอาวอกเอาวอก โอ้ยหนอมันอย่างหนอ มันพระบ่นี่
ไม่รู้ <laughs> วันนี้วันอะไรอ่ะ
มึงเช็คเลย
คือสวด
กูง่วงเราแล้วนี่ทะเบียนรถกูยังนี่สู ตายละกู ขนลุกเรียกออกบ่นี่ เรียกออกนี่บ่นี่ นี่เรียกสิออกบ่นี่ มันแปลกนะที่คือเราขี่มาเราไม่ได้เปิดอะไรนะ
ไม่ได้เปิดแล้วมันติดเมื่อกี้นี่
มุข่อยขี่มามุข่อยบ่ได้อีหยังเลย
บิ๊ก วันนี้วันพระ
ฮะ
แรมแปดค่ำ
อุ้ยขนลุก เลขเสียขั้นนี้ป่ะนี่ จริงเหรอ
นี่ไงวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด
เออนี่ แรมแปดค่ำ
ใส่ยี่สิบเอ็ดใส่มึงมึงอยู่ใส่
นี่ไงยี่สิบเอ็ดมกราคมหกแปดนี่ไง
มีไม่หนึ่งวันพระ มีขนลุก เปิดรถขึ้นจะได้พาสวดบัมบัมบัมมาใส่เราวิทยุเปิดขึ้น
สองวันนะ
แล้วเราไม่เคยเปิดวิทยุเลยนะรถคันนี้น่ะ
ไม่เคยเปิดเลย
บ่เคยเปิดวิทยุจักเทือเบ้าบาบุญคุณถั่วเบ้าอีหลีอีหลอพี่น้อง
แล้วขึ้นติดเองมาดิ
สิเฮ็ดบ่ได้สร้างสถานการณ์อหย่างดีเอาขนลุก ของเพิ่นสิบอกเลขเขาบอกว่า เพิ่นสิบอกเลขเขาบ่นี่ เจ้าที่ดีเด้นี่พี่น้องเพิ่นมาเจ้าที่ดีเด้นี่อุ้ยขนลุก ขนลุกขนลุกขนลุก ปู่เอ้ยลูกมาสามมาแปลกเด้อให้ลูกหลานรวยเด้อ
ทำไมมัน
ให้ลูกหลานเอารถมาหรอจะได้จะว่าว้าย เราอยู่ข้างวัดไหมหรือว่าบัตรสัญญามันลิงมันนี่บอก
ไม่อัน วิทยุมันติดเองแหม เคยได้ยินไหม
มึงไม่ถืออะไรหรือเปล่านะตี้
ไม่ไม่ไม่ได้จับอะไรเลย
โอ้ยประกันที่ภาพกูไป เหล็กเล่าเหล็กเล่าเร็วๆอีหยังก่อนทะเบียนอีหยังก่อนนะตี้
ฮะ
ทะเบียนอีหยังก่อนสันดอก
ใหม่ก่อน แปดสองแปดเก้า
แปดสองแปดเก้า
แปดสองแปดเก้าเออ แรมแปดค่ำเดือนสอง
หุย
อันนี้แปดสอง
หุย
เอ้า
แรมแปดข้ามเดือนสองหรอ
เออ
ไหนเบิ่งมาดู
เมื่อกี้น่ะกูดูเมื่อกี้น่ะ
นาตี
นี่นะพี่น้องคอยเบิ่งกูเกิลเมื่อกี้นะ
ไปซื้อไหมเราไปซื้อแล้วเร็ว
นี่แรมแปดค่ำเดือนสอง
แรมแปดค่ำเดือนสอง และคันนี้ล่ะ
แปดสอง
แปดสองอ้าย เฮ้ย นาตีแล้วเสือกูกูเคยซื้อกูอยากซื้อบันนี้
เออ
มันบังเอิญเกินไปนะนี่วันพระแล้วรถคันนี้รถคันนี้ร้องขึ้นมาพระสวดขึ้นมาแปดค่ำเดือนสอง
แล้วคันนี้ไม่เคยไม่เคยได้ยินอะไร
แล้วสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีใช่ไหม เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย
ดู
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ของจริง
แปดสอง แปดค่ำเดือนสอง
แมน
จังละบัดนี้กู บอกว่าไอ้ซื้อให้กูรู้
เออ
ไปลองเล่าลูก
แล้วมันไม่เคยเปิดวิทยุเลยดิคันนี้น่ะ
ไม่มันบังเอิญทุกอย่างอยู่นั่นนี่
แมนแปดกับสองนี่แปดข้ามเดือนสองเลขแปดสองแล้วก็สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที พี่ทอง
กูขนลุก มันบังเอิญเกินไปป้าพี่น้องบ่ได้ใส่ไล่นี่บ่ได้สั่งเรื่องเจ้าว่าข่อยตัวบอ
เมื่อกี้พาเสือเข้ามากูเบรกเลย
แปดสองแปดเก้าแปดข้ามแล้วมึงรู้ได้ไงว่าแปดข้ามเดือนสองมึงเปิดหนึ่งใช่ไหม
Google นี่ไงแล้วมันก็แล้วก็เดินมาดูนี้พอดีปุ๊บเอ้า มันพอดีกันเลย
ข่อยได้ยินตอนแปดหนึ่งแปด <sighs> เลือดอยู่เลือดอยู่ขนลุกขี่มาขี่มา
นี่คนรู้จริง
มึงเขียวมาก่อนอันดับแรก นี่แหละเขาเรียกว่าเจ้าที่ดีเพื่อนจะบอก ท่านบ่นี่ไปเล่าท่านบ่ มีเหรอ
ฮานอยก็มีไม่ใช่เหรอ
ไปทุกหม่องมึงนี่กูเสียเสียหลายเลยเร็วๆให้มันแตกคางหนีเร็วๆเพิ่นบอกเขาแล้วบอกว่าไอ้เสื้อให้แน่บ้างสิ โอ้มืออื่นติโอ้มืออื่นห่างไว้มือนี้ มืออื่นมืออื่นเป็นประเทศลาวมืออื่นหนู มือนี้เขา มาเปิดด้านแล้ว เอาขนลุกอยู่เด้อ บังเอิญอยู่เด้อมันมันบ่แม่นต่างบ้านพี่น้องมันคือ โลกไข่แปดสองแปดเก้า แปดค่ำเดือนสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีปาด กสิโพดโพดโลพีเนียมอยู่ที่เนาะ ก็บ่เห็นห่วงวะ โพดโพอยู่นะ แอบโพดโพอยู่
เลขแปดสอง
มันบ่มีมือเนี่ยบ่มีบ่มีเล่า
ทันอยู่นะ
มันมีหรอ
ไม่รู้สิฮานอยไง
เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เอาราคาแบ๊วๆวางสิ
เอาราคาเดียว แปดสองกับแปดเก้าเอาแบบ เบลๆให้มันถือ เลขแปดสอง
มันบ่มีมือเนี่ยบ่มีบ่มีเล่า
ทันอยู่นะ
มันมีหรอ
ไม่รู้สิฮานอยไง
เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เอาราคาแบ๊วๆวางสิ
เอาราคาเดียว แปดสองกับแปดเก้าเอาแบบ เบลๆให้มันถือ แมนครับ
อืม
ฮะ
ตัวละห้าร้อย
เอาอันเอาตัวละห้าร้อยพี่อุ้ย
งบ งบงบพันหนึ่งว่ะซื้อซื้อเลขนี่แหละซื้อเลขงบเป็นเลขพันงบพันหนึ่ง
งบงบพันหนึ่ง
ขนลุกเลย เอาไง ได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
ดานังบ่ ดาดานั่งตีธนละดาน้องตี
ฮานอย เออ แล้วคือดังแล้วก็คือเอา
หมอรับไอดอลปีสาม วี ขอร้อง
อะไรอ่ะ
เจ้าที่ดีมากเขาบอกใช่ เจ้าที่ดีมาก อย่าอ่านอย่าอ่านอย่าอ่านแต่เจ้า อย่าอ่านแต่เจ้าได้ยินเสียงเหมือนกัน มันจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่โกหกมันออกมาอย่างนั้นจริงๆรถจริงๆใครจะไปตัว
ผมไม่ได้กดได้ผมเปิดรถเปลี่ยนนี่พี่น้อง
หรือมึงสร้างสถานการณ์หรือเปล่ามึงให้เขาวันพระหรือเปล่า
แล้วมันทำไมสองแปดแปดสองอะไรทุกอย่าง
เขาบอกว่าออกไปแล้วนี่
เอา
วางบายออกไปแล้วท่านตัวนี้ล่ะ
<laughs> พี่ เขาติดให้เราเห็นหรือเปล่านี่ <laughs>
กูเขาติดเพิ่งติดตอนติดหลังจากที่เราขึ้นสายสะโทนเลย กูโทรถามแล้วไล่ละ บ้านถมอยู่ แอบอยู่นะ
ลองสูงแลนซูนบ่
วาย มันจะเสียนตา พูนไปอีกเลขหนึ่งเจ็ดหลัก
โอ้โห
แว่นสวยมากท่านแว่นนี้อัน เอฟ ซี ซื้อให้ สมัยก่อนที่ยังอยู่ที่นู่นอยู่แล้วทีเนี้ยพ่อข่อยมาอยู่นี่แล้วเพื่อนก็จะไปใส่บุ เจ้าของแว่นตานี่เพื่อนเป็น เอฟ ซี ข่อย แต่พ่อข่อยนี่แล้วเพื่อนกับ บ่น้ำมาเพื่อนกับไปทั้งพุ่นเพื่อนกับ เพื่อนกับไปเลยเจ้าของแว่นตานะไม่อยากเอ่ยซื้อเพื่อนดอก อันนี้เป็นแว่น Ray-Ban แว่น Ray-Ban อย่างดีหลายพันอยู่แพงมากแว่นตัวนี้แพงมากแล้วมันดีมากด้วย กันแว่นของแท้เนาะแพงหลายเป็น หลายพันอยู่นะ แต่เขาเอาคืนเอ้ยแต่เขาไม่ได้เอาคืนแต่เขาอ่านไม่ได้มาด้วยเขาไปคืนทางนู้นเขาก็หายไปเลย ขาดการติดต่อ ขาดการติดต่อ ก็เลยเด็มีแต่แว่นตามาที่ลึกเพื่อนกับขอบพระคุณเพื่อนอยู่ดอกพี่น้องถึงเพื่อนบ่เป็นบ่น้ำมากเพื่อนกับบ่ยังดอก เปิดน้ำใส่สาให้ลูกๆโตเกียวเล่นอย่างบอส ไม่ทันเลยเปิดเปิดน้ำใส่สาประท่านพี่น้อง เปิดน้ำใส่สาไม่ทันเพราะว่า เพราะว่าถ้าเปิดใส่สามันใช้เวลาสามวันบอกจ่อปวด ไปปะล่ะไปห้องแต่ว่าเขาต้องใส่เพื่อนหลังบ่
เนี่ย
โอ้เนาะให้ยังไง
ทำได้นะ เซฟหลังเอารูปตัวเองทำอ่ะเป็นตรงฟิลเตอร์อะ
ให้ยังไงมา พี่น้องเขาจะขี่รถเราขอยามันอันนี้ข่อยเขาจะกดพื้นหลังข่อย
ตรงฟิลเตอร์แหม ทำไงวะปรับปรุงนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพื้นหลังนี่ไง กดนี้แล้วเราก็ไปเลือกรูปรูปรูปจาก ไอ้คลังภาพเราเออ
อ๋อนี่ไง เออ
<laughs> ดูบ้านไปนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่บ้านนะจ๊ะ ข่อยสิขึ้นข่อยจะเดินทางไปน้องข่อยก็เลยยานมันเตือนข่อย ตอนนี้อยู่ในบ้านก่อนนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ
ต้องหักลบเต็มที่
เอาเมื่อเมื่อเขาก็มาด้วยเหรอเนี่ย
แมน
เวอร์มากของกูก็มี
ใส่จุดแล้วแล้ว จังหวัดทวง
แต่บอกไงนึง
เก็บ นี่ ไปกันเลย
ไปเร็วจังพนะหนีแล้วพี่ของพาสวดคนนี้แล้ว
ผู้คนรู้อยู่ในเมื่อกี้
อามีแต่พูดสวดคือคนนี้แล้ว อามีแต่พูดสวดคือนี้แล้วพี่น้องอันนี้นะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเห็นบ้านหนูไหมจ๊ะ <laughs> พรุ่งนี้เจอกันที่บ้านโตเกียวบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ยโสธรนะครับ มากันหมดทั้งค่าย มากับเบิร์ดค่ายเลยพี่น้อง หรือว่าจะแบบอีกหลังหนึ่งไหมล่ะตรงไหน ตรงปรับปรุงดีกว่า
แมนกระปุงแล้วก็พื้นหลัง แล้วก็เขียวๆข้างล่าง
เดี๋ยวกูเลือกก่อน
เออ
กูเลือก ห้องโถงดีกว่า
อยู่ห้องโถงเลย
ห้องโถงดีกว่า <laughs> งานอย่างจ้าน้องบัวน้องบัวงานอะไรเขาจะไปพรุ่งนี้
งานประจำปี
งานประจำปีมะเรือน
งาน เป็นงานกาชาดไม่ใช่เหรอ
งานกาชาดหนองบัว
แมน
ผู้บ้านเจ้าหูจะข่อยบอพะนะ ใครวะฟังกี้อะไรซิ่ง หัวตามหลอดไฟระวัง ขายบัตรกลุ่มปิดเที่ยวญี่ปุ่นเลยจ้าท่าน ทำได้นะ เอาไหมล่ะ อยากทำไหมล่ะเจ้าสิบว่าข่อยติพี่น้องกระสีพยางพูดล่ะ
มันสิมันสิสุยางโพดอะนะ
ถ้ากล้าอุดหนุนก็กล้าทำนะจ๊ะ <laughs> ว่าค่าเครื่องบินนัตตี้กับนาตาก็แพงอยู่
ค่ากินค่าอยู่อีกดิ
อืม เอ็กซ์คลูซีฟบ่ มูเจ้าก็อยาก support ข่อยบ่ข่อยหูอยู่ เพราะข่อยก็ซื้อว่าข่อยก็ซื้อตัวเครื่องบินให้น้ำตาลน้ำให้นัตตี้น้ำอยู่ได้พี่น้อง โตเกียวเพิ่นเรียกร้องเข้ามาเนาะโอ้อุดหนุนจ้าเปิดรวดพะนะ ดูดูนาริตาโตเกียว exclusive บ่ ได้ <laughs> โอ้ยเขาก็สิดราม่าเขาอีกละพี่น้อง กระสร้างติ เอฟ ซี มาจากเมืองเนาะดราม่าอยู่เด้อ ไหลฟรี่นี่แหละพี่น้องไหลฟรี่คนเบิ่งนี่ล่ะบ่นั่นดอกใคร นั่น โตเกียวแต่ผมใหม่หล่อมากรอบมายกค่ายญี่ปุ่นเลยค่ะพะนะได้ถ้าศิลปินโตเกียวน่ะทำได้อยู่ถ้าเกิดไปเทียบกับครอบครัวไม่อยากทำเพราะว่า เพราะว่าอยากชิลๆแบบว่าเปิดฟรีๆให้คนดูเยอะๆเลยใช่ไหม แม่อยู่โตเกียวขอไปถ่ายรูปน้ำในด้วยจ้าวสันได้จ้า ใจใจอยู่แล้วจ้าหันมา <laughs> พี่น้อยข่อยลงบอกหรือจะข่อยไล่ไปขอดบ้าน
ทอดในแต่งนานบ่ดิ
ไปญี่ ไปญี่ปุ่นไลฟ์ฟรีตอนสองทุ่มเหรอตอนนี้กี่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ผมก็คือ
มีเวลาอยู่
พี่วีเร็วขนาด
อะไรอ่ะ
ซื้อแล้วมั้งปันนี้ ส่งไป
อาจจะออกก็ได้นะมึง
เออ
ไลฟ์ฟรีดีกว่าเพราะเรามีจุดประสงค์ในการพาลูกไปเที่ยวน้องๆไปเที่ยวอยู่แล้ว ได้ไลฟ์ก็หันพี่น้อง รอบนี้พาลูกไปเที่ยวก็คือซื้อเสื้อผ้าหมดเยอะมาก เพราะว่าลูกโตขึ้นมากไง ลูกใหญ่ขึ้นไล่พี่น้อง วันนี้มีงานคอนเสิร์ตที่อำเภอโนนสะอาดใช่ครับมาไหมล่ะ วันนี้แสดงอยู่ที่อำเภอโนนสะอาดเด้อใครจะมาก็รีบมาเด้อ ไปรับเด็กๆกี่วันกี่โมงคะรับเด็กๆยี่สิบสี่ครับ ไปรับลูกๆยี่สิบสี่นี้